แต่ว่า
เอาลงอีก เอาลงอีก
แต่เวลามันออกน้ำมันจืด
พอ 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 พอ
โอ้ย ใส่หลายมันสิเผ็ด
บ่ใส่ มันกินเผ็ด
เออ
ก็เพื่ออันนี้มันก็
น้ำปลาลงใส่อีกจะน้อยยาวเกลือ
มันมีอันนี้แน่
จ้างมันบ่
ปากห่อก็ว่าพอดีแล้ว อย่าพูดนะ
มันบ่แม่น
เพื่อมันออกน้ำ
มันออกน้ำ
ไปอย่าเข้มแห้ง
ว่าอยากให้มัน อยาก
ชูรสอีกบ่ ชูรสอีกบ่ ใส่น้ำปลา ใส่ชูรสใน
เดียว
เดียว
พ่อว่ามันพอแล้วใด
เออ พอก็พอ
ห่อแบบเหน็บเอา เหน็บเอา เจ้าจะเอาย่าง
เดี๋ยวพูดก็ว่าจ้าง พูดก็ว่า
ตักซะบัดนี้ ตักใส่หยัง ใส่หยังบัดนี้
ให้มันทั่วก่อนนี่เด้อค่ะ
บ่ทันทั่ว
ก่อนซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งเป็นจั่งใดล่ะ
เดี๋ยวซิมก่อน ซิมก่อน แซ่บบ่ แซ่บแล้ว หาหน่อย
แซ่บว่าสิเด้อ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เดี๋ยวเติมอีกแน่จ้ะล่ะ
แซ่บบ่
โอ้ย แซ่บ แซ่บ
เบิ่งซิมแน่ ซิมนำแน่
เลยคำหนึ่งเว้ย
มา จ้างบ่
อ่า ไอ้หมวยซิมก่อน
เบิ่ง เฮาซิมก่อน เฮาสิบอก
ก็ว่าจ้าง เฮาว่าจ้างอยู่
แซ่บ
เอายางมันยัง
จ้างอยู่ เฮาว่า
ย่างก็ย่าง
พ่อบอกว่าจ้างเลย
เอาอีกแน่คำหนึ่ง เอาอีกแน่คำหนึ่ง
ว่าแต่ทำมาเปิดนี่ นี่เด็บได้อยู่
คล้ายๆ กับเกลือมันบ่ทันได้แตก
บอกกูบ่ใส่เกลือหลาย กูย่านมันแบบว่าย่านมันบ่คนบ่ทั่วนะ มัน
น้ำปลาใส่
สำหรับผู้กินเค็มก็ว่าพอ ผู้กินจางก็ว่าอีกหน่อยหนึ่ง
ข่อยสมมือเนี่ย
โอ้ สำหรับผู้กินจางก็ว่าพอ ผู้กินเค็มก็ว่าอีกหน่อยหนึ่ง
เอาแค่นี้ละ
พอ พอ นิดเดียว นิดเดียวพอ เออ
ถุงข่อยอามือบ่ได้
เอาว่าเอาแป้งนัวลงแหน่จังหน่อย
นัวลงมาใส่ลง
เออ
ย่านบ่
พอ พอ พอ
ใส่หลายแซ่บหลายยังว่าอันนี้
โอ้ย มันจะแซ่บแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บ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 
แซ่บนี่ล่ะ
หมาน้อยภาคอีสาน
อันนี้กะห่อเส้น
นี่ไข่เด้อพี่น้อง
เส้นแบบนี้ข่อยกะยอมแพ้เด้อพี่น้อง เวลาผัด
บ่ เส้นอันนี้แซ่บ แซ่บแล้วนี่
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
เออ เออ เออ
แปดเราต้องมีหมาน้อย
มันมันนำ
ผัดยากแฮงเส้นอันนี้
มันมันนำ มันมันนำ
ผัดยาก ปรุงยาก
เดี๋ยวแข็งๆ กว่านี้แห้งก็แซ่บ
มาเตะบวงเหรอ
เอาซิม
แข็งพี่น้อง อันนี้มันบ่แข็ง
แซ่บแล้วเว้ยเนาะ เออ บ่แซ่บซุมนี้ก็เฮ็ดได้
แต่ว่าสิแขนดีอยู่
แซ่บบ่
บักถั่วอีกว่าบักถั่ว
ยังใส่มันที่นี่
เออ บ่ให้ใส่น้ำ ใส่น้ำแล้วมัน
บ่เจ้า
ใส่หม้อนี่ล่ะ ห่อแล้วก็ใส่หม้อนี่ล่ะ หม้อเก่ามันนี่ล่ะ
เอาถ้วยที่ตัก
ก็เอาหม้อน้อยมาใส่ก่อนนั่น หม้อนั้นบ่อึด เอาใส่หม้อนั้นก็ได้
บ่ เดี๋ยวยาย แกะห่อดีก่อน ห่อเดียวก่อน
หม้อน้อยนั่นบ่อึดบ่อยาก เอ้า
แบ่งเอา แบ่งเอา
เบิ่งนะฮะน่ะ จังได๋เบิ่ง
แบ่งเอา
ของผู้เดียว
เบิ่ง
เออ บ่แซ่บก็ว่าแซ่บบ่เด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
ข้อยผัดอย่างยากเลยเด้ เผ็ดเส้นนั่นนี่
แซ่บผัดหอมกี่ที
หอมหอมลงเนี่ย
เอาฮอนฮอนฮอนลงมันซ้ำหนึ่ง
หมอนดอก หมอนดอกหนูย่างมันแบ่งมาหลาย
เครื่องหลายมันก็แซ่บมันก็แซ่บดีเครื่องหลาย
เครื่องหลายอยู่
พ่อบ่ได้
พอพอพออย่าใส่หนาแห้งหลายมันสิบ่คู่กัน เออ เวลาเฮาตัดมันสิบ่คู่
คู่กันก็คู่พระเขาคู่บ้า
นี่กับผ้าเขาคู่บ้านนั่นล่ะคู่ เออ แต่ว่าการเลี้ยงพระมันก็เลี้ยงโยมนำล่ะแต่เออ เพิ่นบ่หมดดอก แต่เฮาก็ต้องใส่มันครบพระ ผ้าพระ เอ้า บ่แม่นไหน เวลาไปมันก็เอาไปยากไดหมาน้อย มันบ่คือแนวอื่น เวลาไปมันก็แล่นตุ้งเนียงตุ้งเนียง ขึ้นรถนั่นเด้อ มันบ่คือแนวอื่นได ใส่หม้อเดียวไปน่ะ
เอาข้าวไปให้เด้อค่ะ
ใส่ถาดแล้วอันหนึ่งก็เหลือไว้ในนั้นเลยนั่น เนี่ยมึงสิบ่ให้ผู้เฒ่ามันกินข้าวเนี่ยบ่
กินข้าวดีกว่ามันหยัง
มันบ่งาม เอาลงไป
งามคือเก่า
เว้ย จะเป็นบอกกันยากเว้ย
บ่ บอกบ่ยากดอก บอกบ่ยากเว้ย โอ้ย เห็นว่าก็ได้
เขาก็สิตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นอยู่ แต่ก็ชิ้นมันมาชิ้นหนึ่งสองชิ้นแปดชิ้นก็ได้ตัว